จะมาสาธิตการบดวาล์วนะครับ แบบใช้สว่านบดแบบไวนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือสว่านนะครับ คีมบดวาล์ว วาล์วที่ท่านจะบดนะครับ แล้วก็อันนี้อุปกรณ์สำคัญก็คือ ท่านใช้ หลอดวาล์วเก่าตัววาล์วเก่านะครับ ตัดใบวาล์วออก แล้วก็ฝั่งนี้ก็ใช้เป็นท่อน้ำมันหรือว่าเป็นท่อลมก็ได้นะครับ ที่ใส่ไปใน ก้านวาล์วแล้วมันฟิตพอดีนะครับ ก็คือวิธีการบดนะครับ ก็เอาอันนี้ใส่ที่สว่านนะครับล็อก ท่านก็ใช้คีมนะครับ คีมก็จะมี2ฝั่งนะครับ มีทั้งหยาบและละเอียดนะครับ ให้เปิดมาก็สังเกตนะครับ ถ้าหยาบก็จะเป็นแบบว่าเนื้อจะหยาบหน่อย ละเอียดก็เนื้อจะละเอียดนะครับ ถ้าบดใหม่ใช้หยาบบดก่อนนะครับ แต่นี้ผมบดหยาบแล้วผมจะระบดละเอียดเลยนะครับ ก็คือป้ายครีมบดวาล์วนะครับ ทาให้ทั่วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันนะครับ หล่อลื่น หลอดวาล์วกัน ไหม้นะครับ กันมันสึกหรอนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็นำ หลังวาล์วนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปให้แน่นนะครับ แล้วก็ โยกหน่อยนะครับ นี่ครับลักษณะ แล้วก็กดเลยนะครับหมุน ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเรียบแล้วครับ นี้ผมสาธิตแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือท่านบดไปสักพักหนึ่งครับ พอบดเสร็จเราก็เช็ด แล้วก็เอาน้ำมันเช็คนะครับ เดี๋ยววิธีเช็คน้ำมันผมจะสาธิตอีกทีนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ